อุ้ยมีสายเข้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า นัตตี้จาก Home Safety Hotline ค่ะ ยินดีให้บริการ ถ้าคุณมีสิ่งแปลกปลอมที่บ้าน ทางเรายินดีให้บริการถึงที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผีหลอก บ้านไฟไหม้ หรือมีใครมายืนจ่อหลังคุณ แอบมองคุณในที่มืด ติดต่อเราทันที เพราะตอนนี้เรามีบริการใหม่ล่าสุดกับ DLC ที่มีชื่อว่า Seasonal Worker นั่นเองครับผม มาแล้วกับเกม Home Safety Hotline เกมที่เราจะต้องรับบทเป็นโอเปอเรเตอร์เพื่อช่วยเหลือคนที่เขาโทรมาร้องทุกข์มีเหตุแปลกๆในบ้าน มันอาจจะเป็นเหตุแปลกๆธรรมดาอย่างเช่นแมลงหนูปวก หรืออาจจะเป็นอะไรที่ลามไปถึง anomaly ผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขามี DLC ใหม่ครับ ผมเคยเล่นเกมนี้จบไปแล้วนะในเวอร์ชันแรกนะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ ทุกคนบอกว่าสนุกมาก เพราะมันต้องแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะ แต่ตอนนี้เขามี DLC ที่มีชื่อว่า Seasonal Worker นี่ครับ หรือว่าพนักงานลูกจ้างชั่วคราวในช่วงเทศกาลนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมด เราต้องมาเรียนรู้กันใหม่ว่ามันมีอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกบ้านได้บ้าง เพื่อใครจำไม่ได้เรามาทบทวนกันหน่อยว่าบริษัทเราทำอะไรกันนะครับ ทุกๆปีมีครอบครัวนับพันต้องบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งสูญเสียชีวิต อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเช่นไฟไหม้บ้าน น้ำท่วม เชื้อราบนหนังศีรษะ หรือสิ่งมีชีวิตลึกลับแอบเข้าบ้านคุณ อย่ากลายไปเป็นหนึ่งในสถิติเหล่านั้น โทรหาพวกเราสิครับ ให้ครอบครัวคุณปลอดภัย 555 Home Safety Hotline เราบริการแค่นี้ นี่ง่ายๆเลยจำได้เลยใช่ไหม ถ้าจำได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ Seasonal Worker เอ้ย มันเปลี่ยนหน้ามาเลย แล้วเพลงมันแบบมีหิมะตกด้วย ก็เราเรียกว่าเข้าโปรแกรมในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง คอมซ้อนคอมซ้อนคอม เราล็อกอินในชื่อรีเบคก้านะครับ รอบนี้ ว้าว มันเกิดขึ้นในวันที่ 22 เดือน 12 1996 เอาง่ายๆ คือใกล้ๆช่วงคริสต์มาส คริสต์มาสก็คือ 25 Christmas Eve ก็คือ 24 แปลว่าเราทำงานก่อนวันหยุดเนี่ยประมาณ 3 วันได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเขามีอีเมลมาเหมือนกัน อีเมลครับ Welcome back ครับผม อ้าว รีเบคก้า พวกเราที่ Home Safety Hotline เนี่ย ยินดีอย่างมากเลยนะ ที่คุณเนี่ยได้ทำงานกับเรามาจนครบปีแล้ว และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่งานเยอะที่สุดตลอดสัปดาห์นี้ แปลว่าเราเนี่ยทำงานเนี่ยต้นปีจนตอนนี้มาถึงปลายปีเป็นช่วงเวลาที่น่าจะงานยุ่งที่สุดแล้ว เราหวังว่าเราจะได้เห็นพรสวรรค์ของคุณเฉิดฉายในหนึ่งสัปดาห์นี้ ทุกๆ ปี เราแค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นน่ะจะมีคุณค่ามากเรื่อยๆ ในฐานะสมาชิกของบริษัทเรา ปีนี้ก็ขอให้โชคดีเช่นกันนะรีเบคก้า พวกเราหวังพึ่งคุณ จากนั้นครับ มีคนส่งมาครับ คนชื่อรอดนี่ รีเบคก้า ดอกไม่ได้บอกว่าดอกนะ คือ DAWG เนี่ยดอกได้ข่าวว่าเธอกลับมาทำงานในออฟฟิศวันนี้เหรอจ๊ะ แหมไม่คิดจะแวะมาทักทายกันหน่อยเหรอ ฉันเองลอตนี่จากแผนกไอทีไงจำได้ไหมฮะลอตนี่นี่มันหนูปะหนูในแผนกไอทีปะที่มันมีแบบถ้าจำไม่ผิดอะเนื้อเรื่องของอันที่แล้วอะครับมันจะมีความแบบมีคนติดต่อมาอีเมลมาหาเราบ่อยๆ ซึ่งคนคนนั้นคือหนูหนูตัวหนึ่ง <laughs> เอออาจจะเคยเป็นคนมาก่อนแล้วโดนทำให้กลายเป็นหนู ประมาณนั้น อย่าลืมนะ จัดการธุระให้เสร็จล่ะ แล้วก็นี่ปีที่แล้วเรามีคริสต์มาสปาร์ตี้กันด้วย ดีใจที่เธอกลับมาทำงานที่นี่นะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ จากล็อตนี่ครับ ถัดมาเมลนี้บอกว่าปรากฏการณ์ twilight หรือว่าแสงเหนือหรือเปล่า เหตุการณ์นี้ถูกรายงานในวันที่ 22 เดือน 12 ปี 96 ถูกพบที่นานาวัตประมาณตี 4นะครับ ระยะทางประมาณ 300,000 ไมล์หรือ 482,803 กิโลเมตร ความเสี่ยงณปัจจุบันยังอยู่ในความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง ทำไมอ่ะ อีแสงเหนือเนี่ยคือความเสี่ยงด้วยเหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือภาคก่อนเนี่ยต้องบอกว่าใครที่ทำงานพลาด หรือถ้าตัวละครเราเล่นไม่ผ่าน เราจะกลายไปเป็นหนู โดนทำทดลองให้กลายเป็นหนูไปเลยนะครับ ก็พนักงานไอทีคนหนึ่งก็น่าจะเป็นหนูอยู่ตอนนี้ อ่ะ เรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับผม เข้า เครื่องตอกบัตร ตืดตืด3 วันก่อนจะถึงวันคริสต์มาส ซีรีส์นี้น่าจะคลิปเดียวไม่จบผมบอกเลย น่าจะได้คลิปละวันโอ้ยรอบนี้มี cheer level ข้างบนด้วยครับกำลังใจเต็มร้อยนะกำลังใจยังเต็มร้อยอยู่นะ อ่ะ เรามาตอกบัตรกัน clock in แปลว่าเราจะรู้เลยถ้ามันต่ำกว่า 90%คือเราจะไม่ผ่านครับ คิดว่านะ เอามาดูเลยเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในรอบนี้ Animation หรือเราเรียกง่ายๆว่าหุ่นกระบอกเดินได้ ว้าว ผมดูผ่านก่อนนะ Antler Growth เฮียอะไรวะเนี่ย มันเป็นกลุ่มประเภทหนึ่งของเห็ดที่งอกขึ้นมาเหมือนกับเขากวาง มักจะเห็นบ่อยๆ ในซากของมนุษย์อ้าวหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นัตตี้ให้บริการค่ะ เอานี่แคโรลหัวหน้าเราครับ
It is I, Carol. It is good to have you back in our employ, Rebecca.
นี่ฉัน เองแคโรลดีใจที่คุณกลับมานะรีเบคก้า
Thou art a lifesaver every.
คุณที่เป็นผู้ช่วยชีวิตเราจริงๆ
I, of course, have no need to tell you how things work here.
เรายินดี ต้อนรับคุณเสมอ และ อย่าลืมนะ
See you there.
เราจะมีปาร์ตี้
We're all counting on you, Rebecca.
หลังงานคริสต์มาสกันด้วย ถ้าคุณมาได้จะดีมากเลยนะ เราหวังพึ่งคุณอยู่นะรีเบคก้า หลังคริสต์มาสจะมีปาร์ตี้ครับ จะเชิญเราไปด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่รอดได้ถึงหลังวันคริสต์มาสประมาณนั้น โอเค กูอ่านต่อ Attic Gnome ก็คือไอตัว อันนี้ตัวเก่า นี่มีตัวใหม่ครับ Avalanche Avalanche ก็คือเหมือนหิมะถล่มปะ Large quantity of rapidly moving snow เป็นหิมะเคลื่อนที่ครับ แล้วก็ยังมีอันที่ยังกดเข้าไม่ได้ด้วย สายแรกมาแล้วครับ สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ คนนี้ ชื่อเจอรัลครับ
Can you send over an electrician?
ช่วยส่งช่างไฟมาหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะไฟบ้านเรากระพริบตลอดเลยเนี่ยเราพยายามจะตกแต่งไฟต้นคริสต์มาสอยู่เนี่ยฮะโอเคเรา
Please hold.
พักสายไว้ก่อนนะครับไฟคริสต์มาสกระพริบตลอดเลยไฟที่บ้านกระพริบตลอดเลยช่วยส่งช่างไฟมาหน่อยหินขนาดใหญ่เหมือนจะปรากฏตัวขึ้นรอบๆบ้านนะครับในช่วงวันช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ยคนที่มีหินนี้ปรากฏรอบบ้านมักจะ report ว่ามีแบบท้องฟ้าโปร่งแล้วก็รู้สึกถึงแบบเหมือนกับว่าเรากำลังจมลงไปกูแล้วอะไรคือไฟกระพริบวะเนี่ย dwarf นี่คนแคระเหรอครับเป็นก้อนหินกลมๆอะไรอะตัวอะไรไปใหม่เต็มเลยมีเอลฟ์ด้วยครับไหนเอลฟ์ไหนเอลฟ์มันเป็นลักษณะเหมือนมนุษย์ครับเอลฟ์เนี่ยกูยังไม่เห็นเลยในนี้มีอะไร false caroler เป็นมนุษย์ที่มีเหมือนแบบมีขนนกใส่เสื้อผ้าหลายชั้นอะไรวะเดี๋ยวก่อนผมหานี่ก่อนนี่เปล่า lamp sprite หรือเปล่าครับไฟกระพริบเขาบอกว่า lamp sprite หรือว่าตัว sprite โคมไฟเนี่ยเป็น subspecies ของตัว sprite หลักนะครับซึ่งมันทำให้มันชอบไปอาศัยอยู่ในโคมไฟมันทำให้แสงไฟกระพริบหรืออาจจะทำให้ดวงไฟมันร้อนขึ้นบางครั้งก็ทำให้เกิดกลิ่นไหม้ในบ้านด้วยอันตรายของมันก็คือว่ามันไม่ได้อันตรายต่อคนยกเว้นว่าจะไปยั่วยุมันเพราะฉะนั้นภายใต้การกำกับดูแลใดๆก็ตามให้ปิดโคมไฟก่อนอันนี้เข้าข่ายนะครับ lamp sprite เนี่ยนอกนั้น Memory Wisp อันนี้ไม่น่าเกี่ยวหนูไม่น่าเกี่ยว Pine Sprite อันนี้คือต้นพายต้นสนอันนี้มี hop ในตัวท่อ Red Nose เจ้าจมูกแดงเฮียวะเนี่ย Sinking Foundation เสาบ้านจมลงไปครับ Snow Golem เนี่ยมี golem ด้วย Sugar Wisp อันนี้เป็นแบบอยู่ในขนมหวานน้ำตาล Time Wisp อันนี้ลักษณะเหมือนแบบเหมือนแสงไฟเลือนลางเลือนลางที่มีใบหน้าเป็นมิตรมันส่องเป็นเงาแบบเป็นแสงที่แบบดูเป็นมิตรมักจะมีปรากฏตัวตอนกลางคืนไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ Twilight Twilight คือแสงเหนือผมว่านะเท่าที่ผมดูนะผมยังไม่เห็นอะไรเข้าข่ายนอกเหนือจากเมื่อกี้นี้เลยนะครับถ้าเกี่ยวกับแสงไฟน่าจะมีอันเดียวครับผมตอบเลยแล้วกัน ผมขอตอบว่า lamp sprite แล้วกันนะครับทำให้ไฟกระพริบไง Submit answer มันคือ lamp sprite นะจ๊ะมาดูว่าหลังจากไม่ทำงานมานานเราจะตอบถูกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วตอบส่งข้อมูลนี้ไปให้ลูกค้าครับถ้าตอบผิดเดี๋ยวลูกค้าจะโทรมาด่าอีกรอบ Info successfully sent to client อ้าวพี่ดอทำไมลดเลยอ่ะเอ้าถ้าไม่ใช่แล้วคืออะไรอ่ะไอ้เฮียแล้วตอบอะไรเดี๋ยวก่อนอะไรที่ทำให้ไฟก็ What สวัสดีค่ะนัตตี้ยินดีให้บริการค่ะมันใหญ่มากมันเข้ามาในตู้แล้วใครก็ได้ส่งมาทีส่งคนมาช่วยทีให้ไวเลย Scurry into the cupboard มันใหญ่มาก Scurry into the cupboard
Please hold.
อะไรวะมันรีบหนีเข้าไปในตู้นั่นมันตัวใหญ่มากโอ้มึงมาแบบไม่บอกข้อมูลอะไรเลยเว้ยเฮ้ยอะไรที่อยู่ในตู้ cupboard วะ ไอตัวนี้ไม่ใช่หรอก ฟังครับต้องอ่านรายละเอียดว่าตัวอะไรมันชอบซ่อนในตู้ เฮ้ย แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่เหรอ โนมเหรอ อันนี้มันชอบอยู่ห้องใต้หลังคามากกว่าเนี่ย ชอบทำรังอยู่บนเพดานบนฝ้าอยู่ห้องใต้หลังคา ไม่ใช่อ่ะ อาวาลาชอันนี้ไม่ใช่อยู่แล้วค้างคาว ค้างคาวมันชอบหาทางเข้าไปในบ้านคนก่อนฤดูหนาว มักจะได้ยินเสียงคนที่มีค้างคาวในบ้านมันจะได้ยินเสียงขูดตอนกลางคืน แล้วก็เสียงสะบัด flapping ประมาณนั้นสะบัดปีก ไม่ใช่อ่ะ Bed Hag นี่ก็ไม่น่าใช่เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเกี่ยวกับที่นอน เราต้องหาตัวที่เกี่ยวกับตู้ Boggart สูง 7 ฟุต อันนี้คิดว่าไม่ใช่ มันมักจะทำให้บ้านน้ำท่วม ไฟไหม้ ไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างนี้มากกว่า ไม่เกี่ยวคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้มันจะอยู่รอบๆบ้าน closet หรือเปล่าครับ closet labyrinth ไม่ใช่ อันนี้เขาวงกตในตู้เสื้อผ้า Common Hob Hob ทั่วไป พวกมันชอบกินฝุ่นถ้ามีก็คือบ้านจะสะอาดถูกไหม จานล้างเอง อันนี้ไม่ใช่ Death Hob ชอบแอบอยู่ในตู้ ในเก๊ะก็ไม่น่าใช่ Dosha นี่คือประตูไม่เกี่ยว Draft เป็นก้อนหินก้อนเล็กๆ ชอบอาศัยอยู่ใต้ดินที่ถูกฝังเอาไว้บางครั้ง มันก็ขยายที่ดินเข้ามาในบ้านของคน คนที่เจอเจ้าสิ่งนี้มักจะรายงานว่าในบ้านมีความร้อนสูงขึ้น แล้วก็มีเสียงกระแทก แล้วมักจะเจอหลุมในห้องใต้ดินอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ มันตัวใหญ่มาก อันนี้เอลเนี่ยแปลงเป็นคนครับ คนที่ติดต่อกับเอลจะมีอาการปวดหัว Fae Freeze Fae Flu อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ตัวเหี้ยอะไรวะอยู่ในตู้ False Caroler อันนี้มันจะลักพาตัวคนเด้อ แล้วก็มีเสียงเพลงไม่น่าใช่ ร้องเพลงด้วย Fracture Hob อันนี้ที่บ้านจะมีรอยแตกใช่ไหมจำได้อยู่ Frozen Pipe ไม่เกี่ยว The Hot โอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่หนักไป บ้านไฟไหม้ House Spider ไม่ใช่ แมงมุมหรือเปล่า House Spider มักจะเห็น อันนี้ต้องเห็นแบบใยแมงมุมเนาะ Kobold มักจะเห็นพื้นแตก อันนี้ไม่ใช่ Lamp Sprite นี่กูต้องมาแบบทบทวนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะเนี่ย จริงๆมันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยอย่างเช่น ผู้หญิงกรีดหนูอะไรเงี้ยเนี่ย คือว่าปะอาจจะเป็นแค่หนูโง่ๆตัวหนึ่งที่วิ่งเข้าไปในตู้อะไรเงี้ยลองดูไหมเพราะผมยังไม่เห็นว่าจะมีตัวอื่นที่แบบน่ากลัวขนาดนั้น ปูก้าเปล่าปูก้าเขาบอกว่าอ๋อถ้ามีปูก้าสัตว์เลี้ยงที่บ้านจะมีอาการแปลกๆ และคูนเปล่าและคูนมันชอบไปคุ้ยขยะตอนกลางคืนกูว่าหนูแหละดูทรงแล้วมันไม่น่าจะแบบวุ่นวายอะไรขนาดนั้นนะ Troll ไม่ใช่ หนูชัวร์ถ้าผิดอีกก็คือคุณสอบตกการเป็นพนักงานดีเด่นนะ เราเคยเป็นพนักงานดีเด่นมาก่อนอ่ะไปเข้าไปเป็นหนูซะ submit question ถูกไหมครับ ถ้าถูกหลอดเฮ้ยอันนี้หลอดไม่ลดหลอดไม่ลดแปลว่าถูกอะเดรอบนี้ดีว่ะมีหลอดบอกด้วย สายต่อไปกูก็นั่งหาตั้งนานแต่เหมือนเราได้ทบทวนว่ามีอะไรบ้าง
I think some kids are building some forts on our property.
นี่ไง
I need someone to come and take these down for me.
อันนี้รู้เลยว่าอะไร หลังจากอ่านข้อมูลทั้งหมดมาแล้วเขาบอกว่า ฉันคิดว่าพวกเด็กนักเรียนมันมาสร้างป้อมปราการอะไรรอบๆบ้านเราอ่ะ ฉันเห็นเหมือนแบบก้อนอะไรดำๆเต็มไปหมดเลยอยู่จากรอบทุกทิศทางเลยอ่ะ ฉันต้องการใครก็ได้มาช่วยทำลายเจ้าสิ่งนั้นให้หน่อย พอดีฉันกำลังฟื้นอาการจากการเจ็บหลังจากการลื่นล้มอะไรบางอย่างเปียกๆในบ้านฉันน่ะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ก้อนหินน่ะ ก้อนหินที่ขึ้นรอบบ้านน่ะ คลอชหรือเปล่า นี่ไง หินก้อนกลมๆที่ปรากฏรอบบ้านทุกทิศทางในช่วงฤดูหนาว เขาบอกว่าคลอชเนี่ยมีอันตราย เอาง่ายๆคือศูนย์กลางของสิ่งที่หินอันนี้อยู่รอบๆมันจะมีอาการเหมือนแบบจมลงไปเรื่อยๆจนกลายเป็นหลุมขนาดลึกเลยครับ แล้วไม่ยอมให้เจ้าของบ้านหนีออกไปได้ครับ เอาง่ายๆคือเขาบอกว่าพื้นบ้านลื่นผิดปกติใช่ไหมล่ะ คือครึ่งแรกที่เขาบอกมาอาการเหมือนอันนี้นะครับ ก็คือมีก้อนดินอะไรที่เหมือนแบบมีคนมาสร้างไว้รอบๆบ้าน แต่ว่าครึ่งหลังบอกว่ามีบางอย่างเปียกๆในบ้านเหรอครับ บางอย่างเปียกๆในบ้าน ผมก็ว่าเป็นอันนี้นะ ลองตอบครับ คลอช น่าจะถูกแหละ ผิดเหรอ ไม่ใช่ครับ ตายแล้ว เอาแล้วแม่งคืออะไรอะมาจากทุกทิศทาง โอ้ยเวนเอาแล้วกูสูญเสียตำแหน่งพนักงานดีเด่นแล้ว
Heed this warning, Rebecca. You know as well as I the potential consequences of failure during this.
นี่ไงโทรมาเตือนแล้วแครอลครับแครอลโทรมาครับ แครอลบอกว่า นี่ถือว่านี่เป็นคำเตือนนะรีเบคก้า เธอก็รู้ดีใช่ไหมว่าผลของการทำผิดพลาดของที่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ในอนาคตรับสายด้วยความระมัดระวังด้วย เข้าใจไหม วัวกูจะกลับไป90ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยห้ามพลาดแล้วนะครับ ตัวอะไรวะ ไอ้ตัวที่ทำให้น้ำท่วมอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่สิ แต่มันรายงานว่ามีก้อนหินแปลกๆรอบบ้านเนี่ย มีแบบใครมาสร้างอะไรรอบๆบ้าน มีหินอย่างอื่นด้วยเหรอ แม่งเอ้ย สวัสดีค่ะ นัตตี้นี่ให้บริการค่ะ
The wild man is real. <laughs> I've seen him. I've seen him. I know you people know about things like this. I know what you really do. I have photos. We can get these out in front of the public. The people need to know. Please help me get this out to the world before it's too late. I know he's been tracking me.
ฮะ คนป่ามีอยู่จริง The Wild Man อันนี้ก็คงต้องแปลว่าคนป่านะ คนป่านั้นมีอยู่จริง ฉันเห็นเขาแล้ว ฉันเห็นเขาแล้ว <laughs> ฉันรู้ว่าคนอย่างพวกแก รู้ดีว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง ฉันรู้ว่าพวกแกทำอะไรกันแน่ ฉันมีรูปถ่ายนะเว้ย เราสามารถเปิดโปงมันสู่สาธารณะได้ ผู้คนต้องรู้เรื่องนี้ได้โปรดช่วยฉันด้วย ช่วยเอารูปนี้ไปเผยแพร่ก่อนที่มันจะสายเกินไป ฉันรู้ว่ามันกำลังแอบตามฉันอยู่ คนป่านะครับ The Wild Man
Please hold.
คนป่า คนป่า มักจะปรากฏตัวในช่วงฤดูหนาวนี่คือ Mountain Warlock Mountain Warlock เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนมนุษย์ เหมือนกับคนแก่ๆคนหนึ่ง มักจะอยู่ในที่สูงๆ จนกระทั่งถึงช่วงฤดูหนาว พอมันตื่นขึ้น มันก็จะส่งเสียงร้องดังลั่น แผดเสียงเป็นกิโล เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ๆภูเขา เอ้ยไม่ใช่ เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ๆตัวนี้ มักจะได้ยินเสียงสะท้อน เสียงสั่นอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้คือเสียงร้องมัน ซึ่งไม่น่าใช่ครับ The Wild Man ก็น่าจะเป็นไอ้นั่นป่ะ คนที่มันออกมาจากป่าป่ะ รอบนี้ยากตรงที่แบบมันมีทั้งเชียรีแอนิเมชันนี่ผีแล้ว ผีที่สามารถขยับตัวได้ด้วยตัวเอง มันจะมีกลิ่นเหม็นๆ คนที่เจอจะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็มีเศษดินอยู่ในบ้าน ไม่น่าใช่ ผมว่าเมื่อกี้อาจจะนี่เปล่า snow golem snow golem เป็น golem ขนาดใหญ่ มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มันขยับได้ตัวเอง นี่ไงมักจะรายงานว่ามีพื้นเปียกๆ มีพลังงานถูกตัดขาด ไฟดับ ฮีเตอร์พัง อ๋อ แปลว่าเนี่ยคือตัวนั้นเว้ย snow golem เว้ย เนี่ย strange snow formation outside the house the home ก่อนหน้านี้สายก่อนหน้านี้ต้องเป็น snow golem คือเป็นแบบเหมือนก้อนหิมะอยู่รอบๆบ้านแล้วก็มีพื้นเปียกๆ โอเค กูจำไว้ แต่ว่าณตอนนี้เราต้องหาไอ้คนป่าที่ว่านี่ก่อน อันนี้มันพูดถึง wild man อ่ะ คนที่ออกมาจากป่า มันมีตัวหนึ่งที่เข้าเขาอยู่คือเป็นตัวเก่านะครับ ตัวที่อยู่ในภาคที่แล้วอยู่แล้ว นั่นก็คือยากจัง The Horse ไม่ใช่ คือมันต้องเป็นคนมีรูปร่างเหมือนคน แล้วก็เหมือนจะต้องลักษณะเหมือนมาจากป่า ทีนี้มันก็เลยแบบตัวไหนวะที่เข้าเขาที่สุดวะ มันกำลังแอบตาม ถ้าแอบตามคนด้วยเหรอครับ แอบตามคนเหรอ track people อย่างเงี้ยเหรอ ต้องดูก่อน ไม่ใช่พวก gnome แน่ gnome มันตัวเล็ก พวกที่นอนนี่ก็ไม่ใช่ตัดทิ้งให้หมด Boggart ปะวะ Boggart สูง 7 ฟุต รูปร่างเหมือนมนุษย์ ใบหน้าบิดเบี้ยว ชอบแอบมองตอนกลางคืน อันตรายมาก สามารถทำให้บาดเจ็บและตายได้ มักจะชอบแอบอยู่ Boggart เหรอ ตัวที่หน้าตาเหมือนคนมีตัวไหนบ้างอ่ะมี boggart ละหนึ่ง เอลหรือเปล่า wild man elf คือพวกที่อยู่ในป่า Elf often leading contracting a variety illness มักจะทำให้ป่วยเฉยๆ ไอ้เหี้ยยากว่ะ ส่วนในตัวนี้ก็ ต้องมีเสียงเพลงต้องมีคนหายก็ไม่น่าเกี่ยว มันชอบลักพาตัวเนี่ย นี่หรือเปล่าครับ Forgotten Boggart เนี่ยอยู่ในป่า มันเป็น subspecies ของ boggart มันชอบเดินไปเดินมาอยู่ในป่า ตัวนี้แน่เลย ผมว่าตัวนี้ครับ Forgotten Boggart Wild Man มันใกล้เคียงที่สุดแล้ว ไป ถ้าผิดอีกกูจะลาออก ถูกเว้ย ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์กลับมาให้กูหน่อยได้ไหมอุตส่าห์ตอบถูกหาตั้งนาน ไม่ชมกูเลย ตอนกูตอบผิดนิดเดียวโทรมาด่ากูเลย เดี๋ยวมันต้องมีคนที่เคยเราตอบผิดไปอ่ะ มันต้องโทรมาด่าเราแน่เลยครับทุกคนอ่ะด่าได้ด่าได้โทรมาด่าหน่อยก็ได้มันเงียบไปแล้วเนี่ย ฮัลโหล นัตตี้ให้บริการค่ะ
Please help. Can't move.
ช่วยฉันด้วย ฉันขยับไม่ได้
Too weak.
ฉันอ่อนแรงเกินไป
Need more.
Need more.
ไอ้เหี้ยแค่พูดยังลำบากอะ อะไรอะ ช่วยด้วยขยับไม่ได้ ฉันอ่อนแอเกินไป ต้องการมากกว่านี้ ต้องการมากกว่านี้
Please hold.
อะไรอ่ะ ช่วยด้วยขยับไม่ได้ นี่คือเบาะแสที่ดีที่สุดแล้ว ขยับไม่ได้ อ่อนแรง เชี่ยกูต้องมานั่งไล่ดูใหม่หมดเลยดิ นี่หรือเปล่าครับ Adler Growth เป็นเหมือนแบบเหมือนเห็ดชนิดหนึ่ง มันมักจะถูกพบในร่างของมนุษย์ที่กำลังเน่าเปื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อมันโตมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้ร่างกายของเจ้าของร่างไม่สามารถขยับได้นะ induce motor movement เนี่ยเขาบอกว่าตัวมันเองไม่ได้อันตรายหรอก แต่การที่มันทำให้เจ้าของร่างไม่สามารถขยับได้ อาจจะทำให้มีผลอันตรายตามมานะครับ อันนี้เข้าข่ายอยู่นะ แต่ว่าคือเอาง่ายมันจะขึ้นจนเจ้าของร่างเปื่อยไปเลยอะเน่าเปื่อยไปเลยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันดูต่อนะครับ สิ่งที่ทำให้เจ้าของร่างหมดแรงอะเหรอ เจ้าของบ้านหมดแรงเพราะอะไรวะ อันนี้เขาบอกว่า มันเป็นมนุษย์นะครับ หน้าตาเหมือนผู้หญิง พวกมันเนี่ยอยู่ใต้เตียง มักจะส่งเสียงแปลกๆตอนกลางคืน แล้วก็คนที่เขาเรียกว่าคนที่เจอมันอ่ะ จะหนักหน้าอกแน่นหน้าอก ประมาณนั้นตอนกลางคืน มันไม่อันตรายต่อมนุษย์ที่มีสุขภาพดีนะ แต่ว่ากับเด็กเล็ก ๆ หรือใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการหายใจ มักจะเจอเจ้าสิ่งนี้คุกคามนะครับ มักจะขโมยลมหายใจในตอนกลางคืน ตอนที่คนนอนมันจะมาขโมยลมหายใจ แล้วก็ทำให้ขาดอากาศ หรืออาจจะทำให้ sleep paralysis paralysis คือการอาการชาในตอนนอนนะครับ Bed Hack นี่ก็เข้าท่าอยู่นะ Bed Hack กับ Adler Growth ตอนนี้อ่ะที่เข้าชิง ต่อไป Bed Teeth อันนี้มันน่าจะเป็นผ้าห่มที่กัดเราได้ ไม่น่าใช่ Black Mold Boggart อ่อนแอเหรอครับทำให้อ่อนแรง อันนี้ไงเขาบอกว่าทำให้เกิดอาการแพ้แล้วก็มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้อ่อนแรงปะ Boggart นี่ตัดทิ้งเลย คาร์บอนหรือเปล่าครับ อันนี้ทำให้มึนหัวปวดหัว ถ้าแม่งคาร์บอนจริงมึงตายไปแล้วป่านนี้นานขนาดนี้ Common Hop ไอ้พวกตัวตัวนี้ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าทำให้อ่อนแรงนะครับ Death Hop นี่ก็ไม่น่าใช่ ดอชานี่ไม่ใช่แน่นอน ดาฟอันนี้มันจะเป็นเรื่องบ้านซะมากกว่าเสียงดังนู่นนี่นั่น เอลฟ์ก็ปวดหัว ไม่ได้บอกว่าทำให้ป่วยอะแต่มันทำให้ป่วย แต่ว่าไม่ได้ทำให้อ่อนแรงครับ เฟฟีสไม่ใช่ อันนี้เรียกมด ดอกไม้กำลังบานบนหน้าทำให้ฝันไม่รู้จบ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้มันก็เจอรอยเท้าใหญ่ๆ หรือขนนกใหญ่ๆ รอบบ้านไม่ใช่ Forgotten Boggart เราตอบไปแล้ว Fracture Hop บ้านแตกอันนี้ไม่ใช่ ท่อไม่ใช่ The Horse The Horse ไม่ใช่ House Fly ไม่ใช่ House Spider ไม่ใช่ ยากนะเนี่ย ไงดีวะ ตอบอะไรวะเนี่ยไอ้เฮ้ยมี 3 อันก็คืออันนี้ Adler Growth แต่มันทำให้ขยับไม่ได้ใช่ไหม Can't move อ่ะ ของหวานก็มีความใกล้เคียงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันทำให้ขยับไม่ได้เว้ย มันมักจะเติบโตในร่างมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กำลังเขาเรียก decompose อ่ะกำลังย่อยสลาย ผมว่านี้ป่ะ แต่ need more เนี่ยมันมีคำว่า need more ใบ้มาข้างหลังเนี่ยเลยไม่รู้ ต้องลองดูว่ารอบแรก ไอ้เหี้ยวิเคราะห์ยาก คือถ้าไม่ใช่ของหวานก็อันเนี้ยแหละครับ ถ้าไม่ใช่ Sugar Wisps ก็ Antler Growth Diabetes to Starvation แต่ของหวานใกล้เคียงมากเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันนำมาซึ่งอาการฟันผุแล้วก็โรคเบาหวาน starvation คืออาการขาดอาหารใช่ป่ะ ขาดสารอาหาร เพราะว่ากินแต่ของหวานไง กินแต่น้ำตาล แล้วคำว่า need more อ่ะคือต้องการอีกครับ ผมว่าน่าจะเป็น sugar wisps ว่ะ จริงว่ะ คือถ้ามันไม่มีคำว่า need more ผมจะไปตอบข้างบนเลย แต่อันนี้มันแบบมันต้องการอีกอ่ะ มันต้อง sugar wisps ครับ ไปน้ำตาลไป เฮ้ย ถูกเว้ย มาแล้วโทรมาด่ากูแล้วคนที่กูตอบผิดไปก่อนหน้านี้ ฮัลโหลจริงไงโทรมาด่าแล้ว
Our tree still isn't lighting up properly, I'm afraid. The info you sent didn't seem to work. In fact, the tree actually caught fire, so
ฮะ
I guess we're doing without that this year. Anyway, just thought I'd let you know.
ต้นไม้เรายังไม่ติดไฟเลยอ่ะ ฮะไฟมันเปิดไม่ติดเลยอ่ะ ดูเหมือนข้อมูลที่คุณส่งมามันจะผิดนะ จริง ๆ แล้วต้นไม้เราไฟไหม้ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ดูเหมือนปีนี้เราจัดงานคริสต์มาสโดยไม่ต้องมีต้นไม้แล้วล่ะ แค่โทรมาบอกให้คุณรู้ไว้อะว่ามันผิด ขอโทษครับโกเมนาไซเพิ่งมาทำงานพักงานไปนานไม่ได้กลับมาทำนานก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครับผมว่าเอาของใหม่มาให้เราได้ลองเล่นเต็มๆเลยนะเนี่ย นี่ก็โทรมาด่ากูแล้วปะเนี่ย มีคนหนึ่งที่กูตอบผิด โทนี่ครับ
Yeah, so, there's strange noises coming from our basement.
นี่ไง มาแล้วว่ะฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ตอนกลางคืนในห้องใต้ดินของเราเนี่ย เหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ข้างล่างนั่นในตอนกลางคืน มีเสียงขูด มีเสียงกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วเมียฉันก็เหมือนจะเจอกับก้อนหินก้อนเล็กๆที่นั่นด้วย
Please hold.
ไอตัวนั้นเลยตัวที่มันอยู่ใต้บ้านน่ะ ตัวใหม่อ่ะ มันน่าจะชื่อว่า และด้วยความที่เราทุ่มเทอ่านไปเยอะ เราก็จะแบบจำข้อมูลบางอย่างของมันได้นะครับ มันคือ dwarf ครับ หน้าตาเหมือนก้อนหิน มันชอบอยู่ใต้บ้าน นี่ ขยายที่ดินเข้าไปในบ้านคน มักจะพบว่ามีความร้อนสูงขึ้น มีเสียงตอนกลางคืน แล้วก็มักจะเจอ rubble or hole rubble คืออะไรทุกคน rubble ก็คือก้อนหินป่ะ ไม่ใช่ rubber นะ rubble คือเศษหิน อ่ะ มีเสียง อันนี้มีเสียงคือตรงแล้ว มีเสียงแล้วเจอเศษหิน แล้วมันอยู่ใต้บ้าน อันนี้ปักธงไว้ก่อนตัวหนึ่ง แต่มันมีคำว่า little scratching เหรอ เสียงเหมือนเสียงขูดขูดควนควนอย่างเงี้ยเหรอ มีอะไรใต้บ้านอีกนะ ตอบเลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะเป็นก้อนหินนี่แหละ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่ใกล้เคียงกว่านี้ใน choice นี้ ปรากฏมี ผมจะไม่พลาดแล้วครับ คุณผู้ชายคุณโทนี่ ถูกครับ เอาผิดเหรอ ไอ้เหี้ยผิด ความแม่นยำ50%โอ้โห กูไม่ผ่านเด้ผิดเหรอครับเนี่ย ถามจริง เรียบร้อย ก็ไม่ผ่านไง ก็คือไม่ผ่านไง เอ๊ะหรือผ่านนี่วันที่23 ยังไง 50% ยังรอดเหรอ ปรากฏการณ์แสงเหนือ เฮ้ย มันรายงานว่าเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ความเสี่ยงก็เพิ่มมากขึ้นด้วย คือแสงเหนือที่เราดูมันจะกลืนกินทุกอย่างเว้ย นี่แปลว่าเดี๋ยวถึงวันที่ 25 มันต้องมาถึงเลยป่ะ เราจะโดนแสงเหนือแดกไปด้วยว่าปาร์ตี้ที่ว่าเนี่ยลอตนี่ส่งเมลมาครับ เฮ้ย ดูนี่ดิ เพื่อนนายเห็นนี่หรือยังอ่ะ ทุกคนเนี่ย เอาแต่ส่งสิ่งนี้มาให้ฉัน ฉันบอกไม่ได้แล้วพวกเขากำลังจริงจังกับเรื่องนี้หรือเปล่า แต่ว่าพอดูๆแล้วมันก็ตลกเหมือนกันน่ะ หวังว่าเธอจะชอบนะ ลองอ่านดูสิ นี่แล้วก็เป็นเมลแบบว่าส่งให้เพื่อน 5 คน ไม่งั้นแล้วก็มึงจะจมน้ำตายในครั้งต่อไปที่มึงไปเที่ยวทะเลสาบ ในวันนี้ 23 ธันวาคม อลิส อายุ 23 ปี จมน้ำตาย ขอบคุณนะที่ส่งมาให้กูไอเวนเอาแปลว่าผ่านนะครับ ก็ถือว่ายังผ่านอยู่ โอเคสำหรับคลิปแรกเราถือว่า ยังได้ไปต่อหรอมั้ง ยังได้ไปต่อไง เออ คราวหน้าครับ ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสจะเป็นอย่างไงรอชมให้ดี วันนี้ขอวางสายคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ คราวหน้านัตตี้จะมาให้บริการอีกอย่างแน่นอน ด้วยความแม่นยำมากขึ้น สัญญาว่าจะแม่นยำมากกว่านี้ แต่รอบนี้มันไม่ได้จริง ครั้งแรกแบบห่างงานไปนาน ขอไปเคาะสนิมก่อน โอเคครับ พบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโต อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ คิดถึงเกมนี้ไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือถ้ารู้คำตอบว่าคืออะไรลองคอมเมนต์บอกไว้นะ เพราะพี่นัทตอบผิดครับผมยอมรับความผิดณที่นี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ